ครับก็ต่อกันแล้วเดี๋ยว เมื่อกี้มาถึง ไม่ไป มาถึงมะระเนาะ มะระโอเค พูดถึงมะระขี้นกนะครับมะระขี้นก นะครับอันนี้ก็ ลดขมนะใช้ลดไข้ลดความร้อนได้ ในบางช่วงมีการต้มน้ำมะระขี้นกกิน แล้วก็ที่สำคัญเขาใช้ลดเบาหวานได้ด้วยลดน้ำตาลได้ด้วย นะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย รับประทานตัวนี้ บ่อยๆก็จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เหมือนกันนะครับ แต่มันก็คงขมน่าดูเหมือนกัน หรืออาจจะกินเป็นผักจิ้มน้ำพริก นะจิ้มน้ำพริกน้ำพริกกะปิเนี่ยอร่อยมากกินดิบๆได้เลย นะครับแต่เม็ดมันห้ามกินนะครับเมล็ดมัน ยิ่งเมล็ดแก่นี่มีสารไซยาไนด์นะครับ นะฮะอันนี้มีพิษต่อหัวใจได้นะครับ ต่อไปโคกกระสุน โคกกระสุนนี่แสบมากสมัยอาจารย์เด็กๆก็ นะขี่จักรยานเนาะไปโรงเรียน เรียบร้อยครับเจอโคกกระสุน <laughs> เม็ดมันนะแข็งยางแบนประจำ <laughs> แล้ว โดนกันใช่ไหมแต่ไม่เจอต้นเหรอ เหรอ มันขึ้นเลี่ยดินน่ะลองไปหามาดูนะ ครับอันนี้เราเรียกว่าคิดดูอ่ะกายังบินหนีอ่ะ <laughs> นะมันร้ายขนาดไหนอะโคกกระสุนกาบินหนี อันนี้ก็รสเค็มนะใช้ทั้งต้นนะใช้ขับปัสสาวะได้นะครับ โคกกระสุนนี่เราเรียกอย่างว่ากาบินหนี มันเคยมีตำราแก้ฝี นะครับเขาเรียกว่า มันมีตัวยาหลายตัวที่แผงไปนะ เขาเรียกหัวแมวเซา นะ ตีไม่แตกแหกไม่ออก ยั่นธรณีเนี่ยใส่ประกอบพวกนี้ ตีไม่แตกแหกไม่ออกยั่นธรณี แล้วก็ กาบินหนี นะครับ ประกอบด้วยตัวยาพวกนี้ หัวแมวเซาคืออะไรรู้ไหม หัวแมวเซาคือขมิ้นอ้อย นะ หัวแมวเซาขมิ้นอ้อยยั่นธรณีที่จันบอกไปแล้วก็คือ เท้ายายม่อม ตีไม่แตกนี่คืออะไรไหม รากอีเหนียว เขาไม่ได้บอกรากอีเหนียวก็บอกตีไม่แตก แหกไม่ออกก็คืออะไรไหม เดาสิแหกไม่ออก แหกไม่ออกก็คือ ต้น แก่นขี้เหล็ก นะแทนที่จะบอกแก่นขี้เหล็กบอกแหกไม่ออก นะครับกาบินหนีก็คือโคกกระสุนนี่เอง พูดถึงแร้งบินมาได้มั้งแร้งบินมากาบินหนี แร้งบินมานี่ก็คือน่าจะเป็นผักเสี้ยนผีนะ เนี่ยเขาแผงไปนะครับถ้าไปอ่านตำราโบราณเก่าๆจะเจอแบบลักษณะไม่บอกตรงๆอาจจะเก็บไว้บอกลูกหลาน <laughs> ทำให้เราไม่รู้ตำรับที่แท้จริงนะครับว่าเทียบคืออะไร นะ โอเค ต้นก้างปลานะครับก้างปลานี้ก็จะเป็นไม้ที่อยู่ตาม ริมคลองต่างๆนะฮะก้างปลา นึกถึงปลามันอยู่ในน้ำเขาเรียกอย่างว่าปู่เจ้าคาคลอง นะมันอยู่คาคลองนั้นคาคลองอะไรอยู่คลองคลองก็ต้องลดเย็นรากมันก็เลยลดจืดเย็น นะใช้แก้ไข้ลดความร้อนนั่นเองนะ หลักในการจำง่ายๆนะครับ ที่ข้อสอบออกมาต้นก้างปลาอย่างเงี้ยรากก้างปลาที่เราใช้ นะปู่เจ้าคาคลองนะ เถากระไดลิง นะเถากระไดลิงเราก็คงจะเห็นถ้าเราไปเที่ยวตามร้านอาหารเดี๋ยวนี้เขาจะตัดเป็นเถาเป็นไม้ที่หักหักงอๆใช่ไหมมาทำเป็นรั้วหรือบางทีเดี๋ยวนี้เอามาทำเป็นอะไรเอามาเกาะเป็นกระเช้า ปลูกต้นไม้บ้างอะไรบ้าง นะ มันเป็นเถากระไดลิงเราเรียกอย่างว่าเถากระไดวอก นะครับเถากระไดลิงหรือเขากระไดวอกอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรสเมาเบื่อนะก็จะออกแก้ไข้ได้เหมือนกันเถากระไดลิงเถากระไดวอก กำมะถันเหลืองนะครับหรือกำมะถันที่เราใช้อยู่เนี่ยเราก็เรียกสุพรรณถันเหลืองหรือมาดเหลืองนะครับ กำมะถันเหลือง นะครับหรือซัลเฟอร์นั่นเองนะครับกำมะถันสุพรรณถันเหลืองหรือมาดเหลือง อันนี้ก็จะใช้ทั้งภายนอกภายในได้ ภายนอกภายในก็ใช้ขับพยาธินะขับแก้โรคผิวหนัง นะภายนอกก็ ใช้ทาได้ เคยได้ยินไหมโรคหมาขี้เรื้อนเนี่ยเขาใช้อะไร เขาใช้กำมะถันกับน้ำมันอะไร น้ำมันขี้โลหรือน้ำมันไอ้เก่าๆนะ มาผสมกันแล้วก็ทา นะครับ เรื้อนหมาก็หายนะครับ แต่มันร้อนมันฆ่าพยาธิผิวหนังนั่นเองนะ ใช้กินแก้โรคลมป่วง ขับลมในกระดูกนะครับ นะลองไปค้นคว้ากันมาดูว่าสรรพคุณเขาอะไรอันนี้ถือเป็นธาตุวัตถุ นะครับถือเป็นธาตุวัตถุที่สลายตัวง่ายนะครับ ต่อไปที่เราเห็นปลูกตาม สวนประดับกันเยอะๆนะตาม สถานที่ราชการเราเรียกว่าต้นกระบือ7ตัว ท้องใบจะแดงๆนะครับ ด้านบนใบจะสีเขียว เขาก็เลยปลูกเป็นไม้สวนไม้ประดับกัน นะเราเรียกว่า กระบือ7ตัวหรือกระทู้7แบบ ตัวนี้ใบเนี่ยมีรสร้อนนะครับใช้ขับน้ำคาวปลา นะครับใช้ขับน้ำคาวปลาแก้สันนิบาตโลหิตนะเป็นยารสร้อนที่ใช้เกี่ยวกับทางสตรี นะครับ อันนี้ก็เป็นยาที่ใช้ดีเหมือนกันใช้ใบนะครับเคยออกข้อสอบเหมือนกันว่า กระบือ7ตัวเนี่ยใช้ส่วนไหนทำยา นะก็ใช้ใบ เคยเห็นไหมตัวนี้ ฮัลโหลยังอยู่กันกี่คนเอ่ย <laughs> อยู่
อยู่ค่ะอาจารย์
เสียงตอบรับกันมาบ้างอย่าให้อาจารย์คุยคนเดียว <laughs> ฮะ ชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะกระบือ7ตัวกระทู้7แบกนะครับ โอ้แก่นขนุนแก่นขนุนที่เรียกว่ากรักเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นแก่นขนุนละมุดนะครับ ต้องพันขนุนละมุด เคยรู้จักไหมขนุนละมุด ขนุนละมุดเนี่ยหอมมากเลยครับ แต่มันเละนะฮะพอเขาสุกเนี่ยไม่ต้องเลยเอามือเบะแล้วก็ล้วงมาโอ้ย ยวงเยิงนี่หวานเจี๊ยบเลยนะแล้วก็แต่มันเละแล้วก็เหนียวโอกาสกินเข้าไปเนี่ย ติดคอได้เหมือนกัน นะครับโอ้โหหอมมากเลย นี่แก่นขนุนละมุดนี่ก็คือแก่นของต้นนะครับจะออกเป็นสีเหลืองๆแก่นขนุนละมุดเนี่ยเขาใช้อะไรครับ เขาใช้ในการ ย้อมผ้าครับย้อมจีวรพระ ใช่ไหมที่เราเรียกว่าสีกรักสีกรักนั่นเอง ก็คือกรักหรือแก่นขนุน ครับใช้แก้ตกเลือด ถ้าสั่งไม่ใช่แกนลูกนะฮะ เขาใช้แก้ตกเลือดครับ แต่แก่นของต้นหรือที่เรียกว่ากรักเนี่ยใช้บำรุงโลหิต ใช้บำรุงกำลัง นะครับ นะออกมีรสหวาน นะออกรสหวานขมเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ถ้าใครมีตัวอย่างยาดูจะเห็นออกเป็นสีเหลืองๆแก่นของเขา เราเรียกว่าสีเราเรียกว่ากรัก นะถ้าแก่นไม่ใช่ขนุนทั่วไปนะต้องเป็นขนุนพันละมุดด้วย นะ ต่อไป ต้นนี้ก็น่าสนใจนะอาจารย์เคยกิน หญ้าพองลม นะมันจะ เป็นหญ้าที่ลอยอยู่ในน้ำแล้วก็ ก้านใบเขาจะป่องๆนะครับ นะจากภาพเล็กเห็นไหมไปป่องๆเขาจะลอยน้ำ นะฮะเราเรียกว่าปู่เจ้าลอยท่า ต้นนี้เนี่ยมีรส เย็นสรรพคุณแก้ร้อนในกระหายน้ำเวลาต้มนะเอามาต้มสดๆได้เลยครับ เวลาร้อนในกระหายน้ำอะไรเงี้ยนะหรือคนเป็นโรคร้อนในเป็นไข้อยู่เนี่ยเอามาต้มน้ำเขาจะออกสีเหลืองๆเหมือนเก๊กฮวยเลยครับ เดี๋ยวนี้คงจะหาพันธุ์ยากเหมือนกัน เพราะว่าก็คนฉีดอยู่ฉีดยาก็ตายไป นะครับ อาจารย์ยังมีต้นจริงอยู่แถวที่บ้านนะครับลอยน้ำอยู่อนุรักษ์ไว้เพราะเวลาร้อนในก็เอามาต้มกัน นะเราเรียกว่าหญ้าพองลมหรือปู่เจ้าลอยท่า อันนี้กำแพง7ชั้นนะอันนี้ก็เป็นไม้เถา นะจะเห็นว่าชั้นมันเห็นไหม เขาจะชั้นชัดเจนเลยแล้วชั้นอาจจะออกเป็นเรียบร้อยสีออก <coughs> น้ำตาลแดงๆนะครับ งั้นข้อสอบเคยชอบเอาตัวนี้มาออกตัวยาแห้งเพราะชั้นเขาจะสวยมาก นะจะเห็นชั้นชัดเจนเลย นะครับเป็นชั้นๆเรียกว่ากำแพง7ชั้นหรือตะลุ่มนก นะครับอันนี้ก็ใช้บำรุงโลหิตได้นะครับ กำแพง7ชั้น ใช้บำรุงกำลังบางทีไปเจออยู่ในยาดองเนาะบำรุงโลหิต นะครับ เรียกว่ากำแพง7ชั้น ข้อสอบชอบเอามาออกเหมือนกันนะครับ กาสามปีกนะอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นกันเรียกว่ากาจับหลักหรือหญ้าสองป้อง นะครับก็ เท่าที่ดูมายังไม่ค่อยได้มีใช้เท่าไหร่ แต่ก็ให้จำไว้เคยบางออกบางปี กาสามปีกเรียกอย่างว่าอะไรหญ้าสองป้องอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนกระเช้าผีมดนี่ก็ใช้บ่อยนะอยู่ในตำรับบางตำรับที่ใช้เกี่ยวกับบำรุงโลหิตแล้วก็ แก้มะเร็งด้วยซ้ำ นะครับ มันเป็นเหมือนต้น กาฝากนะครับที่เกาะอยู่ตาม ต้นไม้นะครับแล้วก็จะก่อตัวเป็นหัว นะกระเช้าผีมดแต่จริงๆว่าในหนังสือเนี่ยเขาบอกว่ากระเช้าผีมดกับหัวร้อยรูเนี่ยคือตัวเดียวกัน แต่จริงๆมันมีความแตกต่างกันอยู่เหมือนกัน นะ ในหนังสือเราบอกว่าคืออันเดียวกัน ทำไมว่ากระเช้าผีมดคืออะไรเวลาเราผ่าเข้าไปดูเนี่ยหรือหัวร้อยรูเนี่ยผ่าไปดูมันจะเกิดเป็นรูรูก็เป็นที่มดของมดเขาไปเจาะเกิดรูขึ้น นะครับจะออกมาเป็นแผ่นเป็นรูๆเงี้ยเต็มหมดเลย ถ้าใครมีตัวอย่างยาก็จะเห็น นะอยากให้ดูตัวอย่างยาแห้ง นะครับ แต่ต้นสดเขาจะมีลักษณะเหมือนกาฝาก เหมือนเป็นกลุ่มพวกกล้วยไม้อะไรเงี้ยไปกาฝากไปเกาะตามต้นไม้อื่นแล้วเป็นหัวหนาๆขึ้นมานะ ต่อไปเป็นต้นกำลังช้างเผือกหรือพญาช้างเผือก นะครับเหมือนเป็นเหมือนอะไรฮะเหมือนบอนเหมือนตระกูลว่านไหมครับ เหมือนตระกูลว่านไอ้พวกนี้ก็เป็นยาบำรุงกำลัง นะ กำลังช้างเผือกเราก็เรียกว่าพญาช้างเผือกนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในพวกยาดงยาดองยาบำรุงกำลังต่างๆนะฮะ ชื่อเขา ต่อไปก็เป็นกำลังวัวเถลิงเรียกอย่างว่ากำลังทรพี นะ วัวเถลิงกำลังทรพีอันนี้ก็บำรุงกำลังบำรุงโลหิตเหมือนกัน นะจะเห็นว่ากำลังนู้นกำลังนี้ก็เดาได้เลยว่ามันบำรุงกำลัง นะครับใช้แก่น นะครับ กำลังเสือโคร่งก็เจอเยอะอยู่ใน เนาะตำรายาดองอยู่ในยา ที่เขามาทำยาบำรุงกำลังทั้งหลายแหล่ยาดองเหล้านะครับ อันนี้ก็คือลักษณะต้นจริงเขา นะเรียกอย่างว่ากำลังพญาเสือโคร่ง นะฮะเขาจะใช้ส่วนเปลือกนะฮะเปลือกเขาจะออกสีแดงๆสวยเวลาดองเหล้าหรือ นั่นจะออกมาสีแดงเลยนะ สีแดงสวยมากนะครับ ก็เป็นยาทาง ยาบำรุงกำลังของคนไทยเยอะและนิยมดองกับเหล้าด้วย เนาะ ก็เลยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีขายเห็นไหม ซุ้มดองเหล้าต่างๆเนาะ เห็นไหมกำลังเสือโคร่ง นารีลำพึง นะครับกำลังวัวเถลิงอะไรเงี้ยนะเป็นยาเรื่องบำรุงกำลังทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็ เปลือกต้นนะครับจะลดร้อนนะครับออกสีแดงๆนะครับ กำลังหนุมานนะฮะอันนี้ก็เรียกอย่างว่ากำลังราชสีห์ นะ กำลังหนุมานกำลังราชสีห์ก็มีลักษณะเป็นต้นเหมือนกับพวก ต้น วาสนาอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ต้นจริงก็หายากเหมือนกันตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็น นะครับเป็นยาบำรุงกำลังเหมือนกัน ส่วนกันเกลาเราเรียกว่าตำเสา นะฮะกันเกลาต้นกันเกลาก็มีดอกสวยครับดอกออกสีเหลืองๆส้มๆนะเป็นไม้เดี๋ยวนี้ปลูก เขาก็นิยมปลูกไว้ตามบ้านเหมือนกันเป็นไม้มงคล นะครับไม้ต้นนี้เนี่ยก็ เขาจะเอารากของกันเกลาเนี่ยไปเป็นก้าวไม้มงคลที่ไว้สำหรับรองเสาเอกครับ ก็จะมีต้น ราชพฤกษ์ไผ่สีสุกนะ ต้น กันเกลา นะครับ มีอะไรนะ ขนุน นะ อะไรอีกนะอาจารย์จำไม่ได้มีประมาณ9ชนิดที่รองเสาเอกนะกันเกลาเป็นส่วนหนึ่งนะกันเกลานี่ก็มีรสหลายรสนะทั้งขมฝาด นะทั้งขมฝาดเฟื่อนเลยนะเขาก็จะมีทั้ง แก้ไขบำรุงกำลังแก้ไอมองคลออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ ช่วย บำรุงกำลังด้วยนะครับ ตำเสาเราเรียกอย่างว่าตำเสานั่นเอง นะกันเกลาหรือตำเสา ต่อไปบัวบก
ในหนังสือเขียนว่าแก่นกำเกลา
กันฮะกัน
ตกลงไม่ใช่กำ
ไม่ใช่กรรมครับกันฮะกันแก้ไขด้วยนะครับกันเกลา นะครับ ส่วนบัวบกก็คือผักหนอกนั่นเอง นะบัวบก นะบัวบกก็เป็นไงที่เราเคยว่าแก้ช้ำในใช่ไหม มันมีฤทธิ์ในการกระจายเลือดได้ดีนะครับ เวลาคนที่ ถูกกระทบนะฮะตกที่สูงตกของแข็งถูกกระทบก็มีการเลือดคั่งใช่ไหมก็กินใบบัวบกแก้ช้ำใน เดี๋ยวนี้ก็เอามาวิจัยเยอะครับเอามาทำเป็นยาสำเร็จรูป นะแล้วก็มีการวิจัยไปถึงขั้นว่าสามารถทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองดีขึ้น นะช่วยกระจายโลหิต ที่มันตกค้างที่มันเป็นก้อน นะก็เอามาชดเชยแทนไอตัวยาที่เรียกว่า ใบแปะก๊วย เคยได้ยินไหม ใบแปะก๊วยสมัยก่อนเนี่ยเอามาช่วยมากินกัน นะครับทำเป็นยากันบ้างช่วย ให้เลือดกระจายเส้นเลือดให้เลือดในสมองนั่นเองแต่ผักหน่อของเราจริงๆมีประโยชน์มากนะใช้บำรุงสมองแก้อัลไซเมอร์ได้นะครับ ขอบชะนางขอบชะนางก็มี2ชนิดนะมีขอบชะนางแดงกับขอบชะนางขาว ในหนังสือเราบอกว่าเรียกว่าหนอนไตหยากแดง จริงๆแล้วหนอนไตหยากกับขอบชะนางจริงๆมันคนละต้นนะแต่เราเรียนตามหนังสือไปก่อนสอบตามหนังสือในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ใช่เขาคนละตัวกัน นะหนอนไตหยากจริงๆเราเรียกกระเพียด นะขอบชะนางแดงเนี่ยมันไปเรียกหนอนไตหยากแต่ต้นหนอนไตหยากเนี่ยมันคนละต้นกัน นะแต่อันนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนไม้ล้มลุกนะครับต้นเตี้ยๆนะสูงก็ประมาณสักฟุตหนึ่งนะฮะ มีลักษณะสีแดงตัวนี้ก็ใช้ ในการ ขับโลหิตฤดูขับเสมหะอะไรได้นะครับ ขอบชะนางเรียกว่าหนอนตะหยากแดง ขอบพระนางขาว นะครับก็เรียกหนอนตะหยากขาว นะครับ ตัวนี้ก็มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะ ดอกสลิดมาเช้าอาจารย์เพิ่งกินดอกสลิดผัดน้ำมันหอย นะดอกสลิดเรียกอย่างว่าดอกขจร นะหอมด้วยเป็นไม้เถาสามารถปลูกไว้ริมรั้วไว้ทานได้นะครับ นะอร่อยนะฮะดอกขลิดดอกขจร พี่สิริพรเคยกินไหม ฮัลโหล อยู่กันไหม นะดอกสลิดเรียกดอกขจรนะ อันนี้เราก็ใช้รากนะครับแก้โรคตานะครับ รากรสเย็นเป็นอยู่ยารากของเขานี่ใช้อยู่ในตำรับที่รักษาเกี่ยวกับโรคตานะ กันนิกากันนิกานี่ก็ กันนิกานะฮะเป็นไม้ ดอกนะฮะดอกมันหลอดสีส้มๆเราใช้ดอกเนี่ยมาทำสีได้ นะทำเป็นสีให้ใช้สีอาหารที่สีส้ม เรียกอย่างว่าสุพรรณิกา นะก็ใช้ได้ทั้งต้นใช้ทั้งใบทั้งต้นใช้ทั้งราก นะรากก็ทำให้แก้ผมให้ดกดำ นะฮะส่วนใบก็อาจจะแก้โรคตับแก้ไข้อะไรได้นะครับตรงนี้ก็ ลองไปดูมาอยู่ในตัวแรกของต้นไม้ต้นของเราเลยกันนิกา นะ อันนี้ก็เป็นลักษณะใบก็จะออกสักๆนะครับ นะ คำฝอยเราเรียกว่าคำยองอันนี้ก็เป็นไม้ล้มลุกนะครับปลูกทางเหนือหรือทางจีน นะครับ ดอก นะคำฝอยคำยองตัวนี้ก็ใช้บำรุงโลหิตบำรุงประสาทแต่ดอกคำฝอยในปัจจุบันเราก็มีงานวิจัยว่าสามารถลดคอเลสเตอรอลได้ นะคนที่มีคอเลสเตอรอลสูงก็สามารถกินน้ำดอกคำฝอยนะครับได้ดีด้วยนะครับ คำไทย ดอกคำไทยหรือดอกชาติ นะครับหรือคำเงาะหรือคำแสดนะในนี้ไม่ได้เขียนนะมีไหม ในหนังสือเรามีไหม ดอกชาติคำเงาะคำแสดคือตัวเดียวกันนะ นะครับหรือคำไทยก็คือต้นอันนี้จะเหมือนเราจะเห็นว่าผลของเขาเหมือนลูกเงาะ นะครับแต่ออกจะเรียวๆส่วนที่ใช้ก็คือเราเอาผลแต่ในทางยาเราเรียกดอกซึ่งไม่ใช่ นะในจริงๆแล้วคือผลของเขา นะครับตัวนี้สีแดงให้นึกถึงว่าบำรุงโลหิต นะครับนั้นดอกคำไทยก็ช่วยบำรุงโลหิตก็อยู่ในตำรับยาที่เกี่ยวกับบำรุงโลหิต ของยาไทยเกือบทุกตำรับนะครับใช้ดอกคำไทย นะ ของสามย่านนิลพัทหรือก้อนตายหงายเป็นสมัยก่อนนี่เราก็ชอบเด็ดมาใส่หนังสือเนาะให้มันออกรากใช่ไหม นะความตายหงายเพนก็จะเป็นใช้ใบของรสเย็นนะครับใช้พอกฝีลดการอักเสบอะไรได้นะครับตรงนี้เราเรียกว่าของสามย่านตัวผู้หรือนิลพัท นะของสามย่านตัวผู้หรือนิลพัท นะครับหรือความตายหงายเป็นนั่นเอง ตัวต่อไปคือเหงือกปลาหมอ เหงือกปลาหมอตัวนี้จริงมันเป็นเหงือกปลาหมอทะเลเหงือกปลาหมอหรือ ถ้าคนที่อยู่ไทยทะเลเขาเรียกหนามจะเก่งนะเขาเรียกหนามจะเก่ง นะตัวนี้ใบจะออกเป็นรูป นะเป็นรูป หยักๆนะครับ แหลมมากเลยหนามเขาจะแหลมนะครับแม้แต่แห้งๆเวลาไปหยิบต้องสะดุ้งนะเวลาจัดยาเนี่ย นะครับ นะก็จะขึ้นอยู่เรียกหนามจะเก่งตัวนี้อันนี้เป็นเหงือกปลาหมอทะเลจริงๆเหงือกปลาหมอของเราจะมีอีกพันหนึ่งเป็นพันธุ์โบราณที่เหงือกปลาหมอน้ำจืด นะครับตัวนั้นเป็นยายุวัฒนะแต่ตัวนี้ส่วนใหญ่ตัวนี้จะเป็นยาลดร้อนแก้ฝีนะ แก้ฝีหนองอะไรต่างๆฮะเราเรียกอย่างว่าต้นแก้มคอ นะครับ ต้นแก้มคอ